สวัสดีครับ ผมนิวัฒน์จากเพจ Mitsubishi ขอนแก่นฟรีดาวน์ออกรถง่าย วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ หรือ ACC ซึ่งรถ Pajero Sport นะครับ ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ จะมีระบบนี้เพิ่มขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถที่จะขับรถทางไกลได้นะครับ เปิดระบบควบคุมความเร็วรถได้นะครับ โดยที่ข้อดีของระบบนี้คือเขาจะสามารถที่จะรักษาระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันข้างหน้าได้นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะเลือกระยะห่างได้ ไม่ว่าจะเป็นใกล้กลางหรือไกลนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลย อันดับแรกนะครับ ถ้าเราต้องการเปิดระบบให้กดตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ รูป Adaptive Cruise Control ตัวนี้ กดลงไปปุ๊บ สังเกตดูที่หน้าจอจะมีไฟสีเขียวขึ้นนะครับ นั่นก็คือระบบพร้อมทำงานแล้ว แต่ระบบจะยังไม่ทำงานนะครับ จนกว่าเราจะสั่งก่อน วิธีการสั่งก็คือให้เราใช้นิ้วหัวแม่โป้งนะครับ ดันกดตัวนี้ลง เดือยตัวนี้จะมีเดือยเล็กๆนะครับ กดลงแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ จะมีตัวเลข หกสิบหก ขึ้นมา นั่นคือความเร็วที่เราล็อกไว้นะครับ ส่วน สาม ขีดนะครับ ก็จะมีอ่ามีขีดนะครับ ยาวๆตรงนี้ สาม ขีด หมายความว่านี่คือการตั้งระยะห่างระหว่างรถของเรากับรถคันข้างหน้านะครับ สาม ขีดก็คือให้ห่างสุดเลยนะครับ เราสามารถที่จะลดระยะห่างได้โดยการกดปุ่มตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี้ ผมกดแล้วนะครับ กดแล้วก็คือขีดจะลดลงเหลือสองขีด นั่นก็คือเข้าไปจ่อมากยิ่งขึ้นนะครับ หมายถึงจ่อรถคันข้างหน้านะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเหลือหนึ่งขีด สังเกตไหมฮะ คราวนี้หมายความว่ารถของเราก็จะเข้าไปใกล้รถคันข้างหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือจะเว้นระยะห่างให้น้อยลงนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบความตื่นเต้นเนาะ ผมจะเลือกสามขีดนะครับ ก็คือให้ห่างที่สุดเลยนะครับ ส่วนถ้าเราต้องการเร่งนะครับ คันเร่งจะอยู่จะจะถูกย้ายมาที่ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงเดือยตรงนี้แหละนะครับ ถ้าเรากดค้างไว้ เดี๋ยวผมให้ดูที่หน้าจอนะฮะ ถ้าเรากดค้างไว้นะครับ จะเป็นการเร่ง เห็นไหมครับ อันนี้คือดันขึ้นนะครับ จะเป็นการเร่ง ความเร็วก็จะถูกล็อกไว้ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเค ไม่ทันใจ ผมจะเร่งไปที่ เก้าสิบห้า นะครับ โอเค เห็นตัวเลขไหมฮะ ตัวฝั่งขวามือของเรานะครับ เก้าสิบห้า นั่นก็คือความเร็วที่เราล็อกไว้ หรือดูที่ขีดตรงนี้ก็ได้ครับผม ขีดตรงนี้ครับ แต่ทำไมรถของเราถึงวิ่งที่เก้าที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่า ระบบเรดาร์เนี่ยมันค้นพบว่ามีรถ อยู่ข้างหน้าความเร็วที่ช้ากว่าเรา ซึ่ง ถ้าเราขับเร็วนะครับมันจะมีความเสี่ยงในการที่จะไปชนท้ายรถคันข้างหน้าระบบมันก็จะช่วยลดความเร็วลงให้เท่ากับรถคันข้างหน้า เรียกได้ว่าวิ่งตามกันไปอย่างนี้แหละนะครับ ช่วยป้องกันการชนท้ายกันนะครับในกรณีที่เราแบบอาจจะเผลอหลับในเมื่อยเพลียอย่างนี้นะครับเราสามารถเปิดระบบนี้ขึ้นมานะครับเราก็จะปลอดภัยนะครับ เห็นไหมฮะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราหลบผมจะลองเปลี่ยนเลนดูนะฮะ นะจะมีเสียงเตือนหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับดังติ๊ดนะครับ พร้อมกับรูปรถข้างหน้าจะหายไป นั่นหมายความว่าข้างหน้าเราไม่มีรถแล้ว นะครับมันก็จะถูกปรับความเร็วมาที่ความเร็วที่เราล็อกไว้ก็คือ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมก็จะพยายามใช้ความเร็วประมาณนี้แหละนะครับไม่เกิน เก้าสิบห้า นะครับ ขับเร็วแล้ว หายใจไม่อิ่มนะครับหายใจไม่ทั่วท้อง ถ้าเราต้องการ ยกเลิก นะครับชั่วคราวง่ายๆเลยเราก็แค่เหยียบแป้นเบรกนะครับหรือคันเร่ง ระบบก็จะทำการยกเลิกให้เรา นะครับแต่ถ้าเราต้องการปิดไปเลยก็กดปุ่มตัวนี้นะครับ on off นะครับระบบ ACC นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะปิดเลยนะครับต้องการขับด้วยตัวเองละ ระบบนี้เราแค่จับแค่พวงมาลัยนะครับเดี๋ยวมันจะเร่งให้เองแล้วก็เบรกให้ให้เราเองเป็นยังไงบ้างครับข้อดีของระบบ ACC หรือ Adaptive Cruise Control ที่มีอยู่ใน Pajero Sport นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการทราบระบบใดมีข้อสงสัยใดๆมีปัญหาใดๆนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ข้างล่างนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ